สร้อยแสงแดง พระพรายขนเขียวราย ระยับปีกสรับ เบญจรงค์เลื่อมรายยง หงสะบัด เอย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 ขอบตาชาติ พระพิง ลิงคิงงอน พรายพัน ขานขัน เสียงเอาใจ เตือนงอนใส สีลำยอง เอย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 สองเท้าเทียม นพมาศปานชรุ ชาติทารง ปู่ก็ใช้ ให้ผีลง ผีก็ลง แก่ไก่ เอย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 ไก่แก้วใสบ่มีกลัว ขุดพกหัว องอาจขานขัน ตีปีกป้อง ร้องเรื่อย เฉื่อยชาติชาย เอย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 เสียงขานขัน แจ้วแจ้ว ปู่สั่งแล้ว ทุกประการ บ่มีมารผาดพ้นพยอง โรดรำพอง ขนองบ่ถึง เอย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  เอย มุ่งกัดถึงพระเรืองรอ ยกคอคาน ขันร้อง ตีปีกป้อง พายพัน ขันเรื่อยเรื่อยใจใจ เอยเอย เอย เอย แล้วใส่ปีก ใส่หาง ชมลำอางสำอาด กีดปีกวาด เวียนเย้า คอยรอพระเรา เจ้าจัก ต้องดำเนินแลนา เอย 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 สร้อยแสงแดง พระพรายขนเขียวราย ระยับ ปีกสรับ เบญจรงค์เรื่อมรายยง หงสะบัด เอย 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 ขอบตาชาติ พระพิง ลิงคิงงอน พรายพัน ขานขัน เสียงเอาใจ เตือนงอนใส สีลำยอง เอย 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 สองเท้าเทียมนพมาศปานชรุชาทารงปู่ก็ใช้ให้ผีลง ผีก็ลง แก่ไก่ เอย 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 ไก่แก้วไซ บ่มีกลัว ปุดพกหัว องอาจขานขัน ตีปีกป้อง ร้องเรื่อยเฉื่อย ชาติชานเอย เอย เอย เยเอิงเอย เสียงขานขันแจ้วแจ้วปู่สั่งแล้วทุกประการ บ่มีมารผ่านผลพยองโรดรำพองขนองบ่ถึง เอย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  มุ่งกัดถึงพระเรียงรองยกคอคานคันร้องตีปีกป้อง พายพันคันเรื่อยเรื่อยใจใจ เอยเอย เอย เอย แล้วใส่ปีกใส่หางโชงสำอางสำอาดเกียงปีกวาดเวียนเยา ขอรอพระเราเจ้าจักต้องดำเนินแลนา เอยเอย เอย เอย
เสร็จแล้วเหรอ